ชอบชอบชอบไอ้ไอ้นี่มันใครวะมันหลงตัวเองจังเลย บางทีผมก็ต้องการให้ทุกคนมีความสุขเนี่ยก็พยายามจะสร้างสรรค์ อะไรนะจ๊ะ ถอดเลยอยากเห็น เอาให้แน่นขึ้นเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่ห่วงลูกชายมากครับ ก็ตั้งแต่คลอดมาก็บอกว่าลูก คือคลอดมาเนี่ยปกติเขาจะแก้ผ้าลูกเด็กๆเด็กแดงแม่ใส่เสื้อเลยหาใส่ กลัวลูกโป๊นะครับก็ ทุกวันนี้ก็บอกว่า อย่าลืมนะ ก็ดูแลตัวเองให้เยอะนะครับผมก็ฝากคือทุกคนนะอย่าลืมอย่างที่บอกว่าเรื่องของความอ้วนเนี่ยสำคัญมากนะ ใครที่ รู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นเนี่ย ไปออกกำลังกายเลยนะครับเข้าฟิตเนสก็ได้หรือว่า อาหารเย็นนี่ก็งดพวกแป้งก็ได้นะครับอย่างผมนี่ก็ ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับทำให้หน้าตาดีขนาดนี้ เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ The Paseo นะครับทาวที่รามคำแหงนะครับที่ให้เกียรติกันที่มีโอกาสมาพบปะนะครับแฟนๆที่นี่แล้วก็ ดีใจมากทุกคนน่ารักมากวันนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ว่าก็ยังช่วยกันร้องเพลงแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับที่เกิดขึ้นกับ ทุกๆบทเพลงของการณภัทรที่ร้องให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายในวันนี้แหละนะครับผมเป็นเพลงที่ จริงๆอยากร้องอีกหลายเพลงมากๆนะฮะ ร้องอีกเหรอ งั้นผมแถมแล้วกันนะฮะ ใครอยากฟังเพลงลูกทุ่งบ้างครับลูกทุ่ง โอ้ จะเป่าคาถามหารัว ดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพร ทั้งที่อยู่โรงงาน อ่ะชอบปรบมือ ร้องมากกว่านี้ก็โดนเก็บตังค์ก็ช่วยกันออกแล้วกันนะครับลิขสิทธิ์นะ อยากฟังเพลงอะไรอีกเดี๋ยวร้องให้ฟังเลย ฮะ คิดถึงบ้านเกิด เกิดเกิดที่ไหนเฮ้ยสุพรรณเหรอ ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันขาวปิดปี มีว่าขาวปิดปี นะครับคิดถึงบ้านเหมือนกันนะนะครับก็เชื่อว่าที่นี่ก็มีคน ต่างจังหวัดเยอะไหนมีใครที่อยู่ต่างจังหวัดบ้างฮะ โอ้เยอะเนาะ ว้าย โอ้เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกันเลยอ่ะ นะครับก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีความฝันที่เข้ามาที่ เมืองกรุงแล้วก็มาทำงานที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา ทำสำเร็จแล้วในทุกความฝันของเราคงจะได้กลับไปบ้านนะครับไปกราบเท้าพ่อแม่อย่างมีความสุขนะครับ เอาละครับเพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่